อันนี้หวานแห้ง
หวานดีเนาะ
เดี๋ยวนี้อันนี้ตีดีแห้งเวียดนามเวียดดีแห้ง
ทานย่างวะ
ฮะ
ทานย่างวะ
น่าจะมี
ย่างเนื้อติดมัน
น่าจะ ย่างใส่ย่างใส่ เตาถ่านบ่เตาถ่านใช่ไหม อาจจะมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเฝ้า
มาไปก่อนบ่ มาไปก่อนบ่ ลวกเอาบ่
มีอยู่ดอกถ่านเจ้าหั่นล่ะแต่ว่ามันอยู่หม้องใดตอนนี้ มื้อวานมื้อก่อนเขาก็เอาถ่านให้อยู่บ่เอา
อาจจะพี่ได้
บ่ถ่านเจ้าล่าสุดนี่แหมเจ้า เฮ็ดหยังกินนี่ ย่างกุ้ง
โอ้ดูพัทยาน่ะบ่
ลงลง
ลงลง
ลง
ลงลง
ลง ชาเลนบ่ได้อีกบ่
ไม่ได้หมดแล้ว ได้ครั้งเดียว
เกือบตาย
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 ผัดกะเพราบ่
นี่
ตัวนี้ต้องลวกเนื้อลายต้องลวก เนื้อลาย
นี่ตัวนี้ลูกนี้ลูกนี้ชัดเจนนี่นี่
ซอยเนื้อลาย
Why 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 แม่ Why
เอาเอาเอาไม่ใช่วายเอาเอา เอา เอาเอา เอาฮอนเอาหนนะ เกือบตายเนาะไทยก็ดี
สมัยที่18
มันคือบดมันคือบ่บดได้วะ ฮึมันมีบ่ มันบดเป็นน้ำจั่งซี้แหมพ่อเอก
ฮะ
มันบดเป็นผงแล้วก็ละลายใส่น้ำแล้วก็กินนี่มันมีบ่
อิหยัง
นี่แหล้วเนื้อนี่แหม
มันจะไม่เรียกว่าอย่างนะ รู้สึกถึงเนื้อสัมผัส
เออไล่
มันต้องเป็นเนื้อสัมผัส
ค่าหย่ำไหม ค่าหย่ำไหม
เชฟป้าบอกว่ามันไม่รู้สึกถึงเนื้อสัมผัส มันต้องให้รู้สึกถึงเนื้อสัมผัสของเนื้อ
ความหมายคือขันหย่ำขันหย่ำอ่ะขันหย่ำเขาจะขยันคันอ่ะ
อ๋อจะใส่เขาเจอว่าเนื้อติเมีย
ก็เนื้อนี่แหมเอาเป็นแบบเป็นผงนะแหม
เดี๋ยวจี้ซอยซอยยำถ่ายยำซอยเนี่ย
ซอยยำซอย
ถ่ายซูมมาใกล้ๆนะ
ถ้ายำซอย
ทายยำซอย
ให้มันเห็นงามๆเลย แต่เขาถ่ายใน
เดี๋ยวเด้อ
ไล่
มันบ่เห็นหน้าได้เอาหยังเอาแต่ซอยบ่
เอาละมือบอก หนึ่งสอง
เกิดอะไรขึ้นพ่อเอกถึงจะขอพี่เองจี้ถ่ายยามซอย
พอละ
ฮะ
เดี๋ยวกัน
เกิดอะไรขึ้นทำไมพี่เองจี้ต้องถ่ายยามซอย กล่องคือสัตว์โพดแท้
ไอโฟนเนาะเมีย
ฮะ
พอไอโฟนเนาะ เชฟป้อมบอกว่ามันต้องรู้สึกถึงเนื้อสัมผัส ถ้างั้นมันไม่เป็นเนื้อ
ถ่ายยามซอยแล้ววะ
ไทยยำซอย
เออแบบ
23นี้โอเคบ่เนี่ย
ใจเหมือน
เนื้อไล่ไป อันนี้เนื้อติดมัน ตัวนี้เนื้อไล่
อยู่ไส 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 ว้าย
น้ำเขาลายอยู่
โอ้ยยางไปนำทาง
แล้วเขาลายมากินนี่เด้อ
กินอะไรกินยัง
ตำบักทั่วตำมันนี่
บอกยังอ่ะ
บัวหิมะ
บัวหิมะ
โอ้บัวหิมะ
เพลงออกมาได้
บัวหิมะ
มาเข้ามาหิมะนี่แหละ
เออที่จะได้เพลง
19ครับสิคุยกันไป
มายังเกาะ
ฮะ
มายังเกาะหิมะ
บัวหิมะ
หิมะนี่หิมะนี่แหละครับผม
หิมะ
เพลงออก19
บัวหิมะ
ขอบคุณครับ
บัวหิมะ
บัวหิมะ
เป็นศิลปิน สิได้ฮู้จักกันบ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยบูจักแล้วบุคุยแล้วนะยังซุยกันเซ็ต
แรงมาก
ขอให้รูปน้ำเดียวจะไปให้
โอ้ย
ขอลายเซ็นนะครับ
ขอลายเส้นนะครับ
คอหอยคอแขนเนี่ยเด้อ
ไอครับขอลายเส้นนะครับ
ไอ้ครับขอลายเซ็นนะครับ
ซุยกันเสียน้ำมากเลย
อคอยกับสิดึงมามัดเลยเหรอ
เยี่ยม
บ่แล้วบ่ว่าสิดึงแล้วครับต่อขาแล้วรัดเลยครับ
เออ
เสิร์ชโลด จะได้ก็บ่เห็นเฮาต่อขาแน่นอนแหม
เนื้อลายลวกนี่
อะไรจะเจ๊เนี่ย มึงมีก้อยป่ะ
ตัวนี้สิลวก
อุ้ย
เนื้อลายเลยนี่
เอาซื้อก้อยทุกละ20 บาทมาดูลงมาวะ
เอา
นี่มาเจ๊เนี่ย
อันนี้เนื้อลายเลยนี่สิเฮ็ดน้ำจิ้มลวก
เอามาแบ่งกินนะ
เอามาเดี๋ยวมาเนี่ย
มันก่อย
กินมกน้ำจะกินมกปะ
ฮะ
มกปลาสวาย
มันปลาซิว
ปลาสวาย ปลาสวายกับมกน้ำมัน
โอ้ยพี่น้องเพกับเขามาบักลายหนึ่ง
เขาลายแห้งเลย
ต้มไก่ปิ้งปลาแกง
ปลาย่าง สิไปตั้งบักตัวอยู่
เห็ด
ต้มไก่แกงเห็ดใส่ไข่มดแดง
แจ่ว
บอกมาแล้วมากินนี่แล้วสิ
มา พูด
แกงเห็ดใส่ไข่
ยอด
มดแดง
ไข่มดแดง
ใคร กินกับบัว
แกงเห็ดบด
บัวหิมะ
มากินข้าวพี่เด้อ
ครับผมครับผมไปแจกของกัน
แคบหมู
อยากเป็นหม
จากสกลระเบือ
อลำ สกลระเบิด
แกะดู
แกะดู แกะแม่
แกะดู
แกะเดี๋ยวนี้
อุ้ยโล่มโล่ม
แกะแม่ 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 แกะจังได
สองสาม
แคบหมูมันบ่แม่นแกะ แคบหมู
แล้วก็มาหาไผ
แคบหมู ไม่ใช่แกะ บ่แม่นแกะ แคบหมู
จ้า
เออมันบ่แม่นแกะ
ค่ะ เดี๋ยวไปหาสิไปหาทาน
เข้าใจไหม
หาไผ่จ้าย
หาไผ่จ้า หาไผ่ค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ FC องหญิงค่ะ
อ๋อค่ะอยู่ทางเวทีอยู่ค่ะ
เซ็กเศร้า
น้องกำลัง check sound อยู่ค่ะ
กำลัง เช็ค sound อยู่จ้า
เอาม่านปิดบ่
อีหลาคนงามอาบน้ำแล้ว
มีนะ มีนะ อย่าว่าไม่มีนะ
ฮะ
เอาม่านปิดกินข้าวกันบ่
อย่าเฮ็ดถอ เดี๋ยวเขาจะว่าบ้านนี้มาเปิดหูเปิดตา
โอเค bye bye see you นะครับ คลิปนี้ชื่อคลิปว่า พ่อเอกขอ พี่จี้ ถ่ายตอนซอย